เจ๊ของขวัญปีใหม่หนู พี่เถาเจ๊ของขวัญปีใหม่หนู
เต็มกระตาเลย
แต่อู้ขนมตำบลายหนึ่งอุ้ยมาแบ่งเนี่ยอุ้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 ย
ยายเอาเมื่อบ้านบ่เนี่ย
ว่าสิเอาไปกูตา
ว่าไปกูตา
เจ๊ของขวัญปีใหม่หนูล่ะพี่เถา ทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่โพนหาดฟาร์มเนาะเดี๋ยวจุดแลนด์มาร์คเราจะหายให้ดูนี่นะคะบ้านไร่เติมสุขหรือว่าโพนหาดฟาร์มของเราวันนี้เรานะคะจะพาทุกคนมาดูผลผลิตของไร่ของเราหรือว่าโพนหาดฟาร์มของเราว่ามันมีอะไรบ้างนะที่นี่ปลูกอะไรบ้างนะก็คือขอเชิญชวนทุกคนนะคะแบบถ้าใครอยากมาก็คือสามารถ มาได้นะคะมาชมหรือว่ามาดูได้ถึงผลผลิตมันอาจจะไม่ได้เติบโตมากตามที่ไร่อื่นๆเขาอาจจะเติบโตมากเลยนะต้นหมากมันสูงได้แค่นี้หรอแต่นี้นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นของฟาร์มของเราจริงๆทำไว้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเองหรือว่าให้ตัวเองได้กลับมาพักผ่อนหรือใครนะคะที่กำลังคิดว่าอยากกลับบ้านอยากมาทำสวนที่บ้านก็สามารถให้คลิปนี้หรือว่าโพนหาดของเราหรือว่าฟาร์มของเราเป็นแรงบันดาลใจให้สำหรับทุกท่านนะคะที่อยากทำในจุดนี้เหมือนกันค่ะอันดับแรกนะคะเราจะมาพาทุกคนดูผลผลิตชนิดแรกของเราอันนี้ก็คือเป็น มะเขือพวงนะคะน่าจะเป็นคุณยายนะคะมาปลูก เยอะมากๆเลยนะคะ ฟาร์มนี้นะคะช่วยกันดูแลไม่ว่าจะเป็นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือ ช่วยกันดูแลหมดเลยแต่ถ้าในส่วนของรดน้ำส่วนมากจะเป็นคุณตาคุณยายมากกว่าเพราะว่าคุณแม่กับคุณพ่อก็จะ ยุ่งนะคะก็ทำงานนะคะธรรมดาอันนี้นะคะจะเป็นต้นบวบทุกคนดู ใหญ่มาก เยอะมากเริ่มแรกนิวเห็นแค่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แต่ทุกคนความจริงเรามองขึ้นข้างบนน่ะทุกคนดู เยอะมากจริงๆนี่ เอาไปทำได้หลายเมนูนะคะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดเอาไปทำได้หมดเลยทุกคน นี่น่าภูมิใจแทนคนปลูกแทนคนรดน้ำมากๆเลยนะคะโอเคส่วนถัดไป อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนครัวมากกว่าจะเป็นต้นแมงรักนะคะที่คุณยายน่าจะมาปลูกไว้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เยอะมากๆจริงๆอันนี้ผักชีลาวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเสนอตรงนี้อยู่ที่หลังห้องน้ำของเรานะคะจะมีต้นนี้ค่ะทุกคน ต้นข่าเยอะมากความจริงก็คือไม่ได้มาลดเพราะว่าฝนมันตกนะคะแล้วคือดินมันยังชุ่มอยู่ก็เลยไม่ได้มาลดแต่วันนี้เพิ่งลดเสร็จนะคะทุกคนก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ทุกคนดูสักหน่อยเพราะว่าอยากแบ่งปันทุกคนค่ะมัน น่ารักมากต้นมันก็คือกำลังเกิด เยอะมากๆเลยนะคะ บางส่วนพ่อก็คือเพิ่งเอามาปลูกใหม่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู สิ่งที่เอามาปลูกใหม่ของสวนเรานะคะ นี่ทุกคนอันนี้คือมะม่วงน่าจะเป็นมะม่วงเบานะคะทุกคนเดี๋ยว สักวันเราจะมาขโมยไปกิน อันนี้นะคะน่าจะเป็นต้นมะยงชิดนะหรือว่าต้นส้มโอหรือว่ามะปรางหรือเปล่าอันนี้นิวไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะนี่มีหนึ่งต้นตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะอันนี้คือเป็นผลผลิตใหม่ที่คุณพ่อนำมาปลูกในโพนหาดฟาร์มของเรา นี่นะคะก็คือทุกคนมองไปฝั่งนู้นจะเห็นเขียวๆนี่ก็คือเป็นข้าวนะคะที่เราหว่านไว้แล้วมันกำลัง เกิดนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนดูบรรยากาศไปนะคะวันนี้อากาศดีมากไม่มีแดดเลยเหมาะสำหรับรีวิวเดินแบบ 3-4 ชั่วโมงก็คือเดินไหวเพราะว่าไม่ร้อนนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นต้นหมากกำลังสูงใหญ่เลยนะคะถึงอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับครั้งแรกที่มาก็คือมันใหญ่ขึ้นมากจริงๆโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนที่ดูแลสวนแห่งนี้นะคะว่ามีความรู้สึกยังไงที่เห็นผลผลิตของตัวเองเติบโตได้มากขนาดนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีลูก
ค่ะคุณพ่อรู้สึกยังไงคะที่ได้เห็นผลผลิตของตัวเองเติบโตได้มากขนาดนี้คะ
โอ้ยพ่อก็ดีใจแหละลูกเห็นสวน โขกหนองนามีบ่อปลาบ่อหยังพอออกมาพ่อก็บ่อยากเขาเมียแล้วแต่ว่าเดียวนี้มันก็บ่ทันปานใด แต่ว่าข้าวเดียวพ่อก็ออกมาดูแล
ค่ะ
ออกมาหดน้ำรดหยังก็เอาเงียให้ปลา ยามือให้มันกิน
ค่ะ
ก็เบิ่งปลาบ่อนก็ดีใจลื่นลมหัวใจเบิกบานใจ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้าวเดียวก็ออกมานอนเบิ่งเด่นอยู่ปีละเบิ่งบ่อปลาเย็นอยู่ปีละ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณตานะคะก็บอกมันว่าภูมิใจมากๆที่ผลผลิตถึงมันจะไม่ได้โตมาก ถึงแบบไม่ได้สูงมากแต่ว่ามันก็เติบโตมากตั้งแต่ก่อนตอนแรกที่เรามาปลูกจากต้นจิ๋วๆทุกคนตอนนี้ก็คือน้องโตขึ้นตามลำดับมากๆก็น่าภูมิใจแทนคนดูแลหรือว่าคนรดน้ำมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นข้าวก่ำ กำลังโตแล้วนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรปลูกบ้างนะ ค่ะอันนี้จะเป็นต้นน้ำเต้าทุกคน ดีมาก เยอะมากนะคะถัดไปฝั่งนี้เราจะเห็นกับรั้วชะอม รั้วชะอมนะคะนี่ทุกคน ยอดน้องดูอุ้ย เอาไปทอดใส่ไข่ ก็อร่อยนะคะทุกคน นี่อันนี้ต้นมะละกอพันธุ์อะไรคะคุณตา อันนี้ต้นมะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ นี่ 1 2 3 4มี4ต้นนะคะ โซนนี้ก็คือเป็นโซนผักสวนครัวแบบฉ่ำๆเลยทุกคน นี่รั้วชะอมนะคะ ชะอมไร้หนามด้วยนะคะเขาบอกว่าเป็นชะอมไร้หนาม นี่ทุกคนไร้หนามจริงๆนะคะไม่มีหนามเลย นี่ อันนี้ก็คือจะมีพริกแล้วก็มะเขือเปราะ นี่น่าจะเป็นต้นฟักทองไหมหรือว่าต้นบวบอันนี้นิวก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นฟักทองนะถ้าปลูกอย่างนี้เนาะ นี่ทุกคนที่นิวบอกว่าสูงกว่าตัวนิวก็คือต้นนี้ทุกคน อยากให้ดูมากๆคือ สูงมากๆสูงกว่าหัวนิวอะค่ะทุกคนสูงกว่าตัวนิวเลย นี่ก็เป็นที่น่าภูมิใจนะคะอันนี้จะเป็นต้นไผ่ทุกคน สูงใหญ่มากจากต้นเล็กๆแต่ตอนนี้ก็คือเติบโตมาได้อย่างดีเลย นี่นะคะตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นสวนของต้นข่าเป็นสวนของต้นข่าปลูกที่ริมตลิ่งแล้วก็คือจะมีมะละกอปลูกเต็มเลยนะคะแถวนี้ ส่วนมากบนบกข้างบนของตรงนี้นะคะจะปลูกเป็นต้นไผ่เป็นส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าอาจจะช่วยให้รากมันพยุงอันนี้ไม่ให้ล้มลงมาหรือเปล่าหรือว่าไม่ให้ดินมันถล่มลงไปหรือเปล่าอันนี้ก็คือ สันนิษฐานนะคะอาจจะใช่ นี่นะคะทุกคนเยอะมากๆจริงๆค่ะ ก็จะเป็นผลผลิตของเรานะคะ ในบ่อของเราก็มีปลาเยอะแยะมากมายทุกคน ดักบัว เยอะมาก โอเคค่ะทุกคนก่อนจบคลิปนี้ไปนะคะก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มารับชมคลิปฝากทุกคนนะคะติดตามหรือว่ากดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิป ไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะคะพิธีกรเริ่มลิ้นพัน ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะทุกคนเพราะว่าพูดด้วยแล้วก็รีวิวด้วยอุ้ยทุกคนเราลืมพาทุกคนมารีวิวตรงนี้ นี่ ผลผลิตเหมือนกันนะคะทุกคน มีต้นกล้วยนะคะ ต้นกล้วยต้นไผ่เยอะมากๆค่ะก็ประมาณนี้นะคะส่วนของเราก็มีประมาณนี้เลยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมากตามที่ มันควรที่จะเติบโตแต่อันนี้ก็คือเราเพิ่งทำได้ไม่กี่ปีเรารดน้ำทุกๆวันเลยนะคะทุกคนก็ขอเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นอีกเสียงหนึ่งให้สำหรับทุกท่านนะคะที่มี passion หรือว่ามี plan ว่าจะกลับมาทำอะไรแบบนี้ที่บ้านของเรานะคะก็อยากให้ทุกคนเริ่มเลย เริ่มไปทีละเล็กทีละน้อยก็ยังดีกว่าแบบทีเดียวแล้วหมดตัวเลยนะคะทุกคนค่อยๆสร้างไปนะคะนี่ก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็คือทำงานที่กรุงเทพยังไม่ได้มีเวลากลับมาดูแลก็คือได้เท่านี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะมีเถียงให้หลบแดดมีห้องน้ำให้เข้าทุกคนไม่ต้องขี่รถกลับไปเข้าที่บ้านก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วนะคะก็ขอ เป็นอีกเสียงหนึ่งแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่เหนื่อยจากการทำงานจากกรุงเทพแล้วก็อยากกลับมาทำสวนทำโคกหนองนาเพื่อเป็นที่พักฮีลใจให้ตัวเองนะคะก็ ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่กำลังคิดหรือว่าลงมือทำอยู่ได้พยายามต่อไปค่ะ เหนื่อยค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาทุกๆคนไปก่อนนะคะ ใครที่อยากดูการอัปเดตของสวนเราว่าเฮ้ยน้องจะโตได้มากเท่าไหน หรือว่าจะมีอะไรมาปลูกเพิ่มบ้าง ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องโพนหาดฟาร์มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ